สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม K คู่ระหว่าง อังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแอลเบเนีย เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอังกฤษเป็นฝ่ายต่อราคาที่ 2 ลูกขาวนะครับ จะลงเตะกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเวลา 02:45 น.ของค่ำคืนนี้ครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านอังกฤษนัดนี้จะเป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกของโทมัสทูเคิลกุนซือคนใหม่นะครับ แม้จะผิดหวังจากการพลาดคว้าแชมป์ยุโรป แต่ด้วยศักยภาพของทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับแถวหน้าของโลกทำให้พวกเขายังคงถูกคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในทีมเต็งลุ้นแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ อังกฤษเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในรายการใหญ่ๆนะครับโดยมักจะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆของทัวร์นาเมนต์สำคัญในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยขุมกำลังที่แข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ทำให้พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าแอลเบเนียอย่างชัดเจน ซึ่งแม้ว่าแอลเบเนียเนี่ยจะเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่การต้องเผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปของยุโรปอย่างอังกฤษ ในฐานะทีมเยือน ถือว่าเป็นความท้าทายที่ยากลำบากครับ และคงรอดยากด้วยในเกมนี้ครับ เกมนี้เทใจให้บอลต่อครับ เห็นควรเลือกเชียร์อังกฤษเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบประจัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนนะครับ ผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ